นี่คือแฟนกัน เป็นผัวเมียกัน อยากฟังเรื่องพลิกๆอยากฟัง โอ้โห เรื่องชาวบ้านคืองานของเราอยู่แล้ว นี่นี่คบกันมานานยังสิบเอ็ดปี แล้ว คบมาสิบเอ็ดปีแล้ว แล้วเลิกปีไหน เราจะเห็นได้เลยว่าฝั่งไหนเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำในความสัมพันธ์นี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีใครรู้เอาเออผมว่าเหลือไม่นับไม่มากแล้วล่ะ คนที่ไม่รู้นะว่าเป็นผัวเมียกันใช่อ่ะคบมาสิบเอ็ดปี อ่ะ อ่ะ หอหมอ สี่เดือนเหรอ จริงเหรอ ได้ฝั่งซ้ายเราเตรียมเรื่องไปเลยนะโอ้สนุกชิบหายแล้วนี้เมียเราไม่อินตามเราเลย ตอนเนี้ยหน้าเมียคือแหยง moment นี้มากๆผมผม react react ง่ายๆเลยนะตอนนี้ผัวเขาแบบนี้ มันพี่มัน ที่สุด ตัดภาพไปที่เมีย ผมเล่นให้คุณ ฉันจะไปหา เธอ คนที่สองจากไหน มันไม่มี ถามว่ามีใครสักคนมาแทนที่เธอได้ไหม มันไม่มี เพราะมันไม่มี เธอ คนที่สองเข้าใจไหม มันไม่มี ถามว่ามีใครสักคนมาแทนที่เธอได้ไหม มันไม่มี ให้ตัวเล็กนะ ให้น้องให้น้องเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร เพื่อน้อง คุณผมรับไว้แล้วผมรับด้วยใจไว้แล้วผมรับด้วยใจไว้แล้วค่านมน้องคุณไม่ต้องมาเกรงใจนี่ตังคุณ คุณเกรงใจอะไรผมไม่ได้ควักตังตัวเอง ให้ลูกแล้วเดี๋ยวมาดูมาดูผมใหม่เอาลูกมาดูใหม่เอาลูกมาดูใหม่ สุดยอด แล้วคนทำงานเด้อดูดูเด้อ ฝั่งซ้ายเป็นไงมีเรื่องอะไรบ้าง ไม่มีเหรอ โอ้โหฝั่งซ้ายหน้าซีดเลยโอ้โหทางนู้นทางนู้นแม่งเอาลูกมาเล่นแล้วมึงมีไหมมึงมีเดี๋ยวนี้ได้เลยไหม